One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะราศีพฤษภวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพฤษภทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่านี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะแล้วก็จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวค่ะทักไลน์มาได้จิ๊บนะจ๊ะสี่สิบห้าทักมาดูเงื่อนไขกันกันได้นัดหมายเวลากันได้นะคะอ่ะมาราศีพฤษภทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะเดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อนค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้วในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยเรื่องความรักกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมา คนโสดแบบมีคนคุยนะคะมาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภานะคะราศีพฤษภค่ะความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะเจอเข้ามาเลยค่ะคุมเรื่องราวนี้ไว้สิบดาบเลยนะตัวตนเป็นสามดาบอกหักเสียใจรักคุดนั่นเองรู้สึกเหมือนสูญเสียคนรักรู้สึกว่าคนรักจะจากไปแถมในความสัมพันธ์ยังเป็นเก้าดาบอีกมาให้เต็มค่ะดาบไม่รู้กี่สิบดาบเข้าไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนที่มีคนคุยราศีพฤษภทำใจนิดนึง มันจะเกิดการขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในบางเรื่อง มันไม่ได้เป็นเรื่องของอารมณ์แต่มันเป็นเรื่องของความคิดเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตรงกันและมันนำพามาสู่ความเสียใจคุณเนี่ยรู้สึกเจ็บจี๊ดในใจเหมือนสูญเสียคนรักเหมือนจะเลิกกันเหมือนกับมันไปต่อไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเนื่องจากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนั่นเองนะคะส่วนตัวเขาเองเขาก็นิ่งๆนะเขาอาจจะรู้สึกว่าคือคือถ้าไม่เสียใจมากถ้าไม่ใช่คุณเป็นสามดาบอ่ะคุณก็จะคุณก็จะรู้สึกว่าเออหรือว่ามันอาจจะจบลงแล้วนะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนจบแบบนิ่งๆไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าไพ่ไม่ได้บอกนะว่าความสัมพันธ์ของคุณจะจบเพราะมันยังไม่ได้ขึ้น The Death เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ความสัมพันธ์กับคนคุยของคุณมันอาจจะแย่ๆตรงที่ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันแล้วมันก็นำพาไปสู่เรื่องของการที่รู้สึกเหมือนตัวเองจะอกหักรู้สึกเหมือนจะเลิกกันนะคะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของคนโสดแบบโสดสนิทความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคนโสดสนิทมีแนวโน้มว่าจะคิดมากเกี่ยวกับความรัก มีโอกาสที่จะทำความรู้จักกับใครบางคน เหมือนยังไม่ได้รู้จักกันสนิทมากนัก แต่ว่ามีโอกาสได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็เกิดความคิดมากในความสัมพันธ์ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความรักที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง มันอาจจะเป็นไปได้ทั้งพ่อแม่ไม่ให้รัก คนที่เราไปชอบอาจจะไม่เหมาะสมหรืออย่างนู้นอย่างนี้ ทำให้เกิดมีปัญหาหรืออาจจะเป็นรักสามเศร้าเขามีเจ้าของก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณหรือลักษณะของคนที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะเป็นพ่อม่าย เขาอาจจะเป็นแม่ม่าย เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณมากๆ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งเฉย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจึงรู้สึกว่าความรักมันอาจจะดูผิดแปลกหรือ มีบางอย่างที่ผิดศีลธรรมหรือไม่ปกติในความรู้สึกคุณ คุณเลยคิดมาก แต่คุณก็เพิ่งทำความรู้จักกับเขาไม่นาน แต่คุณก็รู้สึกดีกับเขามากมาก แล้วคุณก็พยายามใช้เหตุผลให้เหตุผลกับตัวเอง ต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งนี้ พยายามที่จะไม่ใช้ความรู้สึก พยายามที่จะใช้เหตุผล แต่ ความรู้สึกมันก็ขึ้นมาเต็มเช่นเดียวกัน คือสับสนไปหมดระหว่างเหตุผลดี หรือความรู้สึกดี เพราะไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความรู้สึกนะ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของเหตุผลขึ้นมาหมดเลย และไพ่บทสรุปคือทำให้คุณคิดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างของคุณมันตีกันนะราศีพฤษภที่เป็นโสดอะเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน อย่างหนึ่งที่ดีก็คือมีคนเข้ามาทำให้คุณได้รู้จักก็แล้วกันนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อเลยค่ะว่าแล้วราศีพฤษภเนี่ย คนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้เขาหรือเธอคนนั้นนะมีลักษณะแบบนี้ค่ะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนเห็นแก่ตัว อาจจะดูเหมือนรักตัวเองสูง ความคิดเห็นต่างๆค่อนข้างจะขัดแย้งกันสูงคุณคิดอีกอย่างแต่เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งแต่คุณก็ค่อนข้างที่จะอาจจะเชื่อเขาก็ได้นะคุณก็เลยสับสนมากอืม คุณรู้สึกได้ถึงความจริงใจของเขา เขาเองก็มีความจริงใจให้คุณสูง หรือมีทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขาเพียบพร้อมไปหมดแล้ว เขาค่อนข้างที่จะคุยหรือติดต่อกับคุณบ่อยๆบ่อยๆมากเหลือเกิน แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีบางสิ่งบางอย่างที่อึดอัดนะคะ คล้ายๆกับคนโสดตอนแรกเลย คือความสัมพันธ์มีปัญหา อืม โอเค งั้นมาดูกันต่อนะคะว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีพฤษภพฤษภที่เป็นโสดเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีพฤษภคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์นะ คุณอาจจะเอาอกเอาใจเขาบ่อยก็ได้ หรือเขาจะเอาอกเอาใจคุณบ่อยๆก็ได้นะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแรกของการทำความรู้จักกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆก่อน แต่ที่สำคัญไพ่มาบอก ใบหนึ่งก็คือสี่เหรียญในตัวตน คือไพ่แนะนำว่าคุณต้องรักตัวคุณเองมากๆก่อนนะ อย่าเพิ่งไปรักเขา คุณอาจจะแสดงออกว่าคุณต้องการความรักครั้งนี้ได้ แต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะ เพราะความรักมันเป็นความรักจริงๆ หรือมันเป็นความใคร่ ความหลงไหล ความอยากได้ใคร่มีเฉยๆ เออ หรือว่าหลงอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณระวังไว้ก่อนนะ ไพ่บอกแบบนี้นะ เพราะ The Devil ขึ้นมาในความสัมพันธ์ แล้วไพ่ก็เตือนว่าให้รักตัวเองมากๆก่อนด้วยนะอ่าใช่ เขาอาจจะเอาอกเอาใจคุณมาก เปย์คุณมาก ตัวคุณเองก็เลยอยากทำความรู้จักเขาประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับคนโสดราศีพฤษภอย่างน้อยก็มีคนเข้ามาเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้สติหน่อยนะ ความรู้สึกกับเหตุผลตีกันให้วุ่นเลยนะคะ ขอให้เจอทางออกที่ดีนะคะ เกี่ยวกับความรัก สำหรับราศีพฤษภที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะ ระหว่างคู่ของคุณกับคุณนะคะ ราศีพฤษภไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะ ยังคุยกันดีอยู่ คุยกันเยอะ คุยกันหลายสิ่งหลายอย่าง ความอบอุ่นเนี่ยอยู่ตรงการที่ได้คุยกันเรื่อยๆนี่แหละ เพียงแต่ว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันเลยค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วราศีพฤษภทำใจนะ ความคิดเห็นอะไรแสดงความคิดเห็นอะไรไปขัดแย้งกันหมด ไม่เข้ากันสักอย่าง ไม่ตรงกันสักอย่างในเดือนนี้ ความคิดเห็นค่อนข้างจะขัดแย้งรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างมีเหตุผล ต่างฝ่ายต่างใช้เหตุผลในการที่จะมาหักล้างซึ่งกันและกันนะ ทำให้คนคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ใครเนี่ย เอ่อ ไม่ อาจจะเป็นเขาเอง อาจจะเป็นเขาคนนั้นหรือเธอ เอ้ย อะไรเนี่ย อาจจะเป็นเขาคนนั้นหรือคุณเองก็ได้นะคะที่รู้สึกว่าเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งปิดบังอะไรหรือเปล่า พยายามไม่แสดงออกถึงความรู้สึกอะไรหรือเปล่า เพราะด้วยความที่ความคิดเห็นมันขัดแย้งกันไงคะ ก็เลยเกิดความระแวงขึ้นมานะคะ และอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียใจว่าเฮ้ย ทำไมมัน ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันเลย แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นลักษณะไม่พูดออกมา เก็บไว้ในใจว่าตัวเองเสียใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาจากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันและต่างฝ่ายต่างใช้เหตุผลในการที่จะอธิบายซึ่งกันและกัน ข้อดีก็คือยังคุยกันอยู่ ยังสื่อสารกันบ่อยมากๆนะคะ อันนี้คือข้อดีของคู่นี้นะ มาดูกันต่อเลยนะคะว่าคู่ของราศีพฤษภเนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะ อาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีพฤษภเองก็เป็นไปได้นะคะ คือพลังงานสลับกันนั่นเองนะคะอ่ะมาคู่ของราศีพฤษภค่ะคิดแบบนี้ค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกว่าความรักช่วงนี้เป็นไปไม่ได้มีปัญหา รู้สึกว่าความรักเหมือน เหมือนจะไปต่อไม่ได้ เหมือนมองไม่เห็นทางว่าจะไปยังไงต่อได้เลยอ่ะมันจะเข้ากันได้ไหมแล้วแบบนี้มันจะไปได้ยังไงมันจะไปกันได้ยังไงความคิดเห็นอะไรก็ไม่ตรงกันแล้วก็รู้สึกว่าความรักไม่ค่อยพัฒนาหยุดอยู่กับที่แต่คู่ของราศีพฤษภยังรู้สึกว่ายังอยากทำหน้าที่อยู่ก็คือเขารู้สึกว่าโอเคความรักไม่พัฒนาไม่เป็นไรเขายังทำหน้าที่ของเขาต่อไปเรื่อยๆอะไรที่ควรจะทำสำหรับแฟนเขาก็ทำนะแม้ว่าความสัมพันธ์จะดูจืดชืดแล้วก็นิ่งเฉยมากเฉยมากๆต่างฝ่ายต่างเฉยซึ่งกันและกันไม่มีการเติมความหวานไม่มีการเอาอกเอาใจกันเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ของราศีพฤษภเลยแก้ปัญหาด้วยการหันหน้าบ้างานไปเลย หันหน้าเข้าหางานแล้วก็สนใจเรื่องงานไปมากๆไม่ต้องแปลกใจนะคะราศีพฤษภที่เห็นคู่ของคุณเป็นแบบนี้คือเขารู้สึกว่าความหวานในความรักมันเหลือน้อยมันไปต่อด้วยกันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจงั้นช่างมันปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปคิดซะว่าทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทำงานนะคะเขาหรือเธอคนนั้นคิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้เกี่ยวกับความรักนะคะงั้นมาดูกันต่อเลยค่ะว่าแล้วราศีพฤษภเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะสำหรับราศีพฤษภเองนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะ สำหรับราศีพฤษภเองนะ ก็รู้สึกใกล้เคียงกันเช่นเดียวกัน คือรู้สึกว่าความรักมันไปต่อลำบากจังเลยมันจะไปด้วยกันได้ยังไงเพราะว่าความคิดเห็นช่างขัดแย้งกันเหลือเกิน ราศีพฤษภอึดอัดด้วยไม่รู้จะทำยังไงแต่ราศีพฤษภก็รู้สึกว่าโอเคงั้นให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบเพื่อนกันก็แล้วกันเพื่อนกันที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ว่ามันยังเป็นเพื่อนกันได้แล้วก็ไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นราศีพฤษภพยายามที่จะคิดแบบนี้และใช้ชีวิตคู่ในลักษณะนี้ในเดือนกุมภาพันธ์และราศีพฤษภพยายามที่จะเอาอกเอาใจคู่ของคุณหรือไม่ก็พยายามที่จะให้คู่ของคุณเอาอกเอาใจดูแล take care คุณเพิ่มมากขึ้นนะไม่รู้จะเป็นแบบไหนเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ราศีพฤษภรู้สึกได้ก็คือทำไมมันต้องทะเลาะกันระหองระแหงตลอดเวลาทะเลาะกันได้ทุกทุกเรื่องเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยราศีพฤษภรู้สึกแบบนี้มันจึงเกิดทำให้ราศีพฤษภรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันจะไปต่อได้หรอมันจะคบกันจริงๆต่อได้หรือเปล่านะคะนี่คือความรู้สึกของ ราศีพฤษภนะคะมาดูกันต่อนะคะว่าราศีพฤษภเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับราศีพฤษภที่มีคู่แล้วไพ่แนะนำอย่างนี้นะคะว่า ราศีพฤษภคะให้ใช้เหตุผลอย่างเดียวเลยค่ะ เหตุผลคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไพ่แนะนำว่าคุณควรจะใช้เหตุผล ใช้ความคิดที่มันไปด้วยกันได้ พยายามทำทัศนคติต่างๆให้มองไปในทิศทางเดียวกัน ถึงแม้มันจะอึดอัดอยู่บ้างมันอาจจะไม่ตรงใจคุณบ้างมันก็ดีกว่าการมีปัญหาอุปสรรคเพิ่มเติมนะไม่งั้นความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันจะรู้สึกเหมือนไปต่อไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่แนะนำคือ เหตุผลค่ะใช้เหตุผลให้มากๆแล้วก็พยายามที่จะมองไปที่เป้าหมายเดียวกันหรือไปในทิศทางเดียวกัน จะดีที่สุดนะอย่าไปขัดแย้งนั่นเองไพ่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ยอมแต่ว่า ให้ไปในทิศทางเดียวกันให้แสดงความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันหรือว่าทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายเดียวกันในขณะที่ความคิดเห็นมันขัดแย้งกันเนี่ยมันก็แปลว่ามันก็เหมือนกับยอมนั่นแหละเออให้มันหาจุดตรงกลางให้ได้ถ้าตรงกลางไม่ได้ก็ใช้เหตุผลแล้วก็ ไปในทิศทางเดียวกันเลยดีกว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับความรักนะคะไพ่บอกแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักราศีพฤษภที่มีคู่แล้วนะคะขอให้ผ่านไปได้เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ขอบคุณค่ะ